สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้ผมก็จะทำ deck profile ของ Magic World ครับ สายกาก้านะครับ เติม เอส บี ที ศูนย์สาม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็บอกเลยว่า deck นี้ผมก็ชอบพอๆกับบัตรไอเลยครับ เล่นสนุกเหมือนกันครับ ฟาร์มมันมากๆเลยครับ มามันแบบมันจริงๆไง ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ใช้ buddy เป็นกาก้านะ เหมือนเดิมเลย เราก็ต้องใส่กาก้าธรรมดานะครับ ร่างธรรมดาเลย buddy สี่ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็นร่างเสียงคำรามสถานสวรรค์กาเกนทัวกาเกนทัวดากอนสองใบนะครับ ต่อไปเป็นตัวใหม่ครับผม กาแกนทัวเบลดเมดนะครับ เบลดเมดนี่ใส่สี่เลยครับ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายเทคก่อนนะ ก็คือ มี call call cost นะ จ่ายสอง gauge แล้วก็ top กองเข้า soul นะ แล้วก็มีเอฟเฟกก็คือเมื่อเราร่ายเวทมนต์นะทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งนะครับ แล้วก็มี skill เมื่อจบการต่อสู้ที่ไอตัวนี้โจมตีเนี่ย ถ้ามี soul G Evo อยู่นะ ก็เก็บ drop ที่ชื่อต่างกันนะ เวทมนต์ที่ชื่อต่างกันหกใบเข้าใต้กองนะ แล้วก็ยิงคู่แข่งห้าหน่วย โคตรเก่งเลย ผมว่าเก่งมากเลยนะ เล่นสนุกมากเลย เดี๋ยวไปดู monster ตัวต่อไปดีกว่าครับ ต่อไปเป็นเมใจแคทนะครับผมสี่ใบนะครับ เมใจแคทนี่มี skill ก็คือเมื่อลงลงสนามได้ต่อเมื่อมีเผ่ามังกรเทพเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดู top top กองสามใบนำเวทมนต์หนึ่งใบขึ้นมือนะ ที่เหลือไว้ใต้กองนะครับ แล้วก็การ์ดนี้ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้ด้วยนะ ต่อไปเป็นเวทมนต์เคลื่อนย้ายเมใจด็อกนะครับผมสามใบครับ อันนี้ก็อย่างที่รู้ๆครับ ทิ้งเผ่ามังกรเทพชาร์จหนึ่งจั่วสองนะครับ เก่งมากๆเลยนะก็ส่วน monster ก็มีแค่นี้นะครับผม เพราะว่า Magic World เนี่ยส่วนใหญ่เล่นกันที่เวทมนต์เป็นส่วนใหญ่นะ มันมากฟาร์มหนักมากๆจริงๆ มาดูเวทมนต์สุดใบแรกกันดีกว่าครับ Protect Magic นะฮะ ผมใส่สี่นะครับผม อันนี้ใส่สี่ แล้วก็เป็นเวทใหม่นะ X Examine นะครับ ใส่สี่นะครับผม Examine เนี่ยล่าได้เมื่อมีเผ่ามังกรเทพในสนามนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วยนะ ดูสามใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบแปะ gauge แล้วก็หนึ่งใบลง drop นะ อันนี้ก็คือเก่งมากๆเลยใส่สี่เลยนะ มันเป็นเคาน์เตอร์ใช้ได้ทั้ง turn เราก็ turn คู่แข่งเลยนะ ต่อไปมาดูกันที่การบรรยายของเซฟิรอสนะครับ ใส่สองใบครับผมเป็นเวท เวทเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ ล่าได้เมื่อเราล่าเวทมนต์แล้วใน turn นี้นะต่อไปไปดูที่ God Magic First First Sign นะครับ ก็คือร่ายได้เมื่อมีเผ่ามังกรเทพนะครับ ชาร์จสองแล้วก็ขุดการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อว่า God Magic Next Sense นะครับผมหนึ่งใบขึ้นมือครับ ต่อไปก็จะเป็น God Magic Next Sense ครับการ์ดสองใบนี้เล่น combo กันนะ God Magic Next Sense นะครับ ก็มีไล่ได้มันมีดากอนนะ มีจาน gauge เป็นเคาน์เตอร์นะ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่าง ก็คือเลือกการ์ด monster บนสนามคู่แข่งนะ ได้รับ power def แล้วก็ critical เนี่ยลบหนึ่ง power ลบห้าพัน def ลบห้าพันนะ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งก็คือใน turn นั้นเนี่ยยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ อันนี้เก่งมาก combo กับกาก้าเลยนะครับ ที่ไล่อันนี้ไปใบเทค แล้วก็กาก้าก็จะยิงทำลายปุ๊บตายเลยนะฮะ ต่อไปเป็นเวทที่ธรรมดามากที่ใส่กันทุกคนนะ Nice One นะครับหนึ่ง gauge จั่วสอง แล้วก็ต่อไปเป็นเวทติดตั้งมหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพนะ เป็นการเซตนะ ก็เผ่ามังกรเทพทุกใบได้รับ power กับ def บวกหนึ่งพันนะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn เราสามารถเมื่อเริ่ม turn คู่แข่งนะ เราสามารถเลือกทิ้ง ทิ้งมือเพื่อหาเวทมนต์จากช่อง drop หนึ่งใบ ขึ้นมือนะ แล้วก็เซตด้วยใบนี้ใบเดียวเท่านั้นนะ ต่อไปเป็นวอลอันนี้ผมใส่ อันนี้ผมเอมมันติดนะ ผมใส่ใบนี้สองไอใบนี้มันติดมาเรียงผิด ต่อไปเป็นโวลาเลียนะครับผม โวลาเลียเนี่ยไล่ได้เมื่อ drop เรามีสามใบนะ เวทมนต์ใน drop มีสามใบ แล้วก็เคาน์เตอร์นำการ์ดหนึ่งใบสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือนะครับ ง่ายๆเลย ต่อไปก็เป็นการ์ดใหม่นะครับจัมเทสตานะครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ เลือกใช้ skill หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนำ item เผ่ามังกรเทพ จากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือกับเคาน์เตอร์เราได้รับพลังชีวิตห้าหน่วย เก่งมากๆ ต่อไปเป็นเวทมนต์เหมือนกันครับ เทลูคาเลนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็เลือก stand ดากอตหนึ่งใบในสนาม หรือว่า rest การ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบนะครับ เก่งมากเลยนะครับ จะแบบใช้ stand กาก้าเพื่อมาตีเพื่อเอา skill ต่อก็ได้หรือ rest เขาก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นเวทที่ผมชอบมากๆเหมือนกันเลยก็คืออับราคาดาบรานะสอง gauge ตัดเวทนะครับสองใบ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Go to Hell ครับสอง gauge ร่ายการ์ดเมื่อคู่แข่ง call size สองต่ำกว่านะครับ แล้วก็ยกเลิกการ call ไปเลย ติดไว้ใบหนึ่งนะ ต่อไปเป็น No Pain No Gain ใบหนึ่งครับผม แล้วก็คำสอนแห่งเทพยุทธ์ใบหนึ่งครับ แล้วก็การ์ดประจำ deck นะครับ Royalty ครับผม ใบหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น item นะครับผม item ผมก็จะใส่เป็นเจ้าตัวของไม้กวาด มังกรเทพกาบลูมนะครับ ใส่สองแค่นี้เลย ส่วนต่อไปคือไม้ตายครับ ก็ใส่เป็นชินกาแกนโทพนิเชอร์นะครับสองใบนะครับผม Deck นี้มันผมบอกเลยว่ามันฟาร์มเยอะมากแล้วมันก็ฟาร์มเก่งมากๆเลยอะครับ แต่ข้อเสียคือ มันไม่ค่อยมี monster ที่กันทำลายนะ ก็คือ มันจะแบบแทบถ้าเขามีการ์ดที่ทำลาย monster เราก็คือ deck นี้แทบจะสู้ไม่ค่อยไหวเลยนะ เพราะว่ามันแทบไม่ค่อยมีกันทำลายเท่าไหร่เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย